สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็จะมานำเสนอการทำใบเสนอราคานะคะ ตัวนี้การทำใบเสนอราคานะคะ อย่างแรกเลย เราต้องมีฐานลูกค้าก่อนนะคะ เราก็มาที่ลูกค้าค่ะ มาเช็คข้อมูลก่อนว่าลูกค้าคนนี้เคยมีชื่ออยู่ในระบบหรือเปล่านะคะ แนนจะลอง search ชื่อลูกค้าดู สมมติเป็นคุณน้ำส้ม มีชื่อลูกค้าคุณน้ำส้มนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็สังเกตนะคะว่าคุณน้ำส้มมีเบอร์โทรกับหน้างานที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ หากว่าไม่ใช่ก็อาจจะผิดคน หรือถ้าถูกต้องแล้วก็สามารถทำใบเสนอราคาได้เลยค่ะ เราจะทำใบเสนอราคาตรงนี้ค่ะ ใบเสนอราคาตรงตัว Q จากนั้นมาที่แถบด้านล่างค่ะ แถบสีม่วง เพิ่มใบเสนอราคานะคะ ตัวนี้เป็นแถบหัวของบริษัทนะคะ หากถ้าเรานำเสนอเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ให้เลือกเป็น Euroform ที่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือ Intersteel ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนวันนี้แนนจะเลือกเป็นตัวภาษาไทยนะคะแนนลืมบอกค่ะ บรรทัดแรกนี้งดใช้นะคะ พอดีชื่อมันผิดค่ะ ชื่อหัวข้อค่ะ ชื่อหัวข้อก็เริ่มเป็นแผ่นเมทัลชีตสีอะไรนะคะ หนาเท่าไหร่ ติด PU ไหม ตรงนี้ระบุตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นมาเลือกวัน วันที่สร้างก็คือวันนี้นะคะ วันที่เสนอราคา เสนอราคาปกติเราจะเสนอถึงยื่นราคาประมาณ 10 วันนะคะ เราก็เลือกตรงปฏิทินค่ะ เลือกเดือน เดือน 6 วันที่ 23 นะคะ ส่วนลูกค้าเมื่อกี้เรา search ดูของคุณน้ำส้มนะคะ คุณน้ำส้ม เบอร์โทรเมื่อกี้เลย หน้างานที่ไหนเอ่ย ถ้ายังไม่รู้ก็ยังไม่ต้องใส่นะคะ ถ้ารู้แล้ว ว่า ใช่กับที่ลงในระบบไว้ก็เลือกได้ เช็คถูกได้เลย หรือจะเป็นกำหนดเองตามหน้างานใหม่ ถ้ามีหลายหน้างานเนาะ ถ้าไม่ใช่หน้างานที่เคยกำหนดไว้ก็เพิ่มเองได้เลยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวแนนจะเลือกเป็นของที่มีอยู่แล้วนะคะ มาดูบรรทัดต่อไป ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้ยังคงค้างไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาเพิ่มรายการนะคะ กดเพิ่มตรงสามเหลี่ยมนี้ค่ะ เพิ่มรายการเอง สมมติว่ามีสัก3รายการนะคะ ช่องต่อไป โอเค จากนั้น รหัสสินค้านี้เว้นไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะรันลำดับให้เองเนาะ ตัวนี้สมมติว่าเป็นพวก snap ล็อก หน้าอะไร มี PU ใส่ PU นะคะ จำนวนตรงนี้คือจำนวนเมตรรวมนะคะ เช่น เมตรรวม 50 เปลี่ยนตรงนี้เป็นเมตรรวมด้วยนะคะ ราคาต่อเมตรค่ะ ราคาต่อเมตรสมมติ 230 บาท ยอดก็จะคำนวณให้อัตโนมัติ ส่วนลดนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ภาษีมูลค่าคงเดิมค่ะ นี้ตามเดิม ถ้าเราจะ อธิบายรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ ให้มาเพิ่มตรงช่องด้านล่างนี้ค่ะ สมมติว่าเราจะบอกว่า แผ่นของเรา ยาว 5 เมตร จำนวนที่ใช้นะคะ 10 แผ่น 10 แผ่น จากนั้นมีอะไรต่อสมมติเป็นข้อ หน้าเท่าไหร่ระบุให้ละเอียดเลยได้เลยนะคะ หากต้องการใส่ความยาวเหมือนด้านบนเนาะพิมพ์ได้เลย อาจจะเป็น ความยาวรายละเอียดต่างๆ อันนี้ใส่ประมาณ 20 เมตรรวม ใส่ราคาค่ะนี้ราคาที่แนน เทสนะคะ สมมติมีค่าจัดส่งค่ะ ต่อเที่ยว อันนี้จำนวน1เที่ยวนะคะ ใช้เป็นเที่ยว กี่พันสมมติ 5,000 บาท ลืม สมมติว่าลืมสกรู คลิกเพิ่มรายการค่ะ สกรูค่ะ จำนวน500 ตัว เปลี่ยนเป็นตัวนะคะ ราคา3 บาท ถ้าตัวนี้อยากให้สวยงาม คลิกค้างแล้วเลื่อนขึ้นมาได้เลยค่ะ คลิกตอนเป็นแถบนะคะ เป็นแถบ โอเคเรียบร้อย เช็ครายการค่ะ ถูกต้องหรือไม่ มาดูภาพรวมค่ะ ยอด 20,000 นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% อยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ หากมีส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ ระบุว่าเป็น ส่วนลด พิเศษเนาะ สมมติให้ส่วนลด 400 บาท ยอดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะหัก ให้ยอด สมมติให้ 2,000 ไปเลย ก็จะเป็นยอดก่อนหัก ภาษีนะคะ เป็นประมาณนี้ เงื่อนไขอื่นๆค่ะ ต้องมีนะคะ สมมติบอกว่า ราคานี้ รายการนี้ อาจ มีการ เปลี่ยนแปลง ยื่น ราคา หมายเหตุถ้ามีก็ใส่นะคะ ตัวนี้แนนไม่มีเนาะ แนนก็จะกด ดูตัวอย่างก่อน โอเคค่ะ ก็จะเป็นชื่อผู้ขาย ค่ะ เดี๋ยวแนนบันทึกต่อนะคะ พอดีเมื่อกี้มันตัดไป มากดดูตัวอย่างก่อนนะคะ ดูชื่อตัวเองค่ะ เช็ค ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ สีความหนาถูกต้องหรือเปล่า วันที่เสนอราคานะคะ ถึงวันที่ ใช้นะคะ ตัวนี้เป็น VP Intersteel ภาษาไทยนะคะ ชื่อลูกค้าหน้างานนะคะ ลำดับสินค้าค่ะ จำนวนเม็ดรวม ราคานะคะ เงื่อนไขนะคะ หากต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ค่ะ โอเค ถ้ายอดถูกต้องแล้ว กดกลับค่ะ กด ที่จริงมันจะเป็นการบันทึกนะคะ การสร้างเนาะ กดสร้างค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าเรากดสร้างเสร็จแล้วใบ เลขที่ใบเสนอราคาก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดเซฟค่ะ ไฟล์ก็จะลงมาแล้ว เป็นตามที่เรา บันทึกไว้นะคะ จากนั้นก่อนส่งนะคะ แก้ไขรายชื่อนิดนึงนะคะ อาจจะไปอยู่ตรงแถว ดาวน์โหลดเนาะ ก็แก้ไขเป็น ใบเสนอ ราคานะคะ ลูกค้าชื่ออะไรคุณน้ำส้มเนาะ โอเคค่ะ คุณน้ำส้ม ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย สามารถส่งไฟล์ให้ลูกค้าได้เลยนะคะ